จะนับให้นับใส่จังหวะ สามชามา สามชา
ใส่จังหวะอีกแล้วเหรอคะครู
จังหวะ
ค่ะ
อ่ะ หนึ่ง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 
ไปแบกกูเหรอ
สอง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 
ทำไมไม่นับ
กูจำของกูอยู่
ที่ได้จำอีหยังยาก
กูจำของ
สามแหม่อยู่คนที่สามก็ต้อง
สาม
ที่ไปจำอีหยังมันยาก
เอาสามสาม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
สาม
ไม่ได้หนังสือ
มันมีใส่น้ำเขาบอก
จำของตัวเองให้ดี
สาม
ตั้งใจนั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่จำดีๆ
หนึ่ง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 
สอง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 
สาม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 
สอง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 
สามสามสาม
สองสอง
หนึ่ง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 
สามสาม
หนึ่ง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 
สาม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 
ของกู อะไรของกูสามของกู
เอากูลืมติ ครูขาหนูขอโทษ
ของตัวเองสามแหม
คุณครูคะ
ไม่ไร
เป็นตาฮอดหนูไหมคะ
เดี๋ยวก็ถึง
มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆ
เอาครูให้แก้ตัวอีกรอบ
ค่ะ สองสอง
สองของเจ้าสอง
หนูลืม
ของมึงสองอีกไหม
3 4 4
หนึ่ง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 
สอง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 
ทำไมไม่นับ
เอาหนูว่ายังไม่ถึงอ่ะ
ก็มันมาแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะคุณครูคะ
ที่ทางดูดีๆ
จ้า
ครูจะใช้ความเร็วเป็นหลักไม่อยู่ที่ปากใครคนนั้นนับ โอเคไหม
ของมึงสี่
ไม่อยู่ที่ปากใครคนนั้นนับ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับคุณครู
ทำไมไม่นับ
คุณครูอย่าลีลาสิครับ
เราต้องใช้ทักษะสิต้องมีทักษะไหวพริบ
โอเคเอาใหม่
เอาไหมเด้อ หนึ่ง
ยัง
ครูขา
อะไร
หนูไม่ได้นับห้านะคะหนูตกใจหนูเลยร้องค่ะ
เธอสองเอาไม่ผ่านครูจะให้ต่อเติมสุภาษิตไทย
ได้
ค่ะ
โอเคไหม
ค่ะ
อย่างเช่นขี่ช้าง
สนุกดี
ขี่ช้างจับตั๊กแตน
โอเคซึ้ง
เข็นครก
ลงห้วย
ขึ้นภูเขา
ขึ้นภูเขามันหนักค่ะครู ถ้าเขียนลงห้วยมันจะลอยลายลงไปเลยนะคะ
ตำน้ำพริก
อร่อยดี
ละลายแม่น้ำ
กับน้ำพริกมันก็แซ่บอะเนาะครับคุณครู
วัวหาย
ตามหา
แจ้งอบต.แจ้งอบต.ที่หลังให้ครูถ้าครูถามว่าอะไรให้ตอบว่าแจ้งอบต.โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเค
ครูอย่าถามอันยากนะคะ
ไม่ยาก ไก่เห็นตีนงู
ก็ดีแล้วไง
งูเห็นนมไก่ไง
อ๋อเหรอ
ลักวัวให้ผูก อะไร ลักวัวให้ผูก
น้ำมาปลากินหมด
มันคนละอัน รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี
หนูก็บอกว่าอย่าถามอันมันยากมันไม่ได้ซ้อม
ก็ไม่ซ้อมไง ถ้าซ้อมมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
แม่มึงเหลือพากูเล่นตลกไม่ซ้อมนั่น
ไม่ต้องซ้อม
มันกระจับจูดกูบาง2 ทุ่มนี่
มึงส่งซิกมาส่งลิงก์มาให้กูดูมึงว่ากูจะจำได้ขนาดไหนนี่เอา
เห็น
แล้วไก่เห็นตีนงูแม่งไม่มีในคลิปที่มึงส่งมาเลยนะไอ้สัส
มึงส่งมาจ่อโพด
เจอกูรถ เห็นช้างขี้
ขี้ตามช้าง
ถือนี่ดูเขาเป็นตัวอย่าง
มันเก่งอะค่ะ
นี่ดูเขาเป็นตัวอย่าง
อุ้ยน่ารักจังเลยเธอเก่งมากเลยจ้า
เก่งเก่งมึงเมืองกุดเป็นตัวอย่างอีไฟ
โอ้ยมันไม่ใส่บ่ละสู
รักวัวให้ผูก
แจ้งอบต.กรุณาตีหัวกูจะตีบ่เนี่ยมากูเองซื้อรู้อันละ20 บาทแม่งเงินกูมาเนี่ยกูเบิดเงินตั้งแต่คานี่เบิดคาน้ำมันไปกลับอีก หัวหน้านกกับบ่แจกแจกแต่เดี๋ยวจะจุกูไล่เบิดแล้ว
ไม่ยัง รักวัวให้ผูกที่ไปแจ้งอบต.ยังไง
เอ้า ก็บอกว่าให้ว่าแจ้งอบต.ตะกี้เนี่ยก็คุณครูเป็นคนบอกหนูอ่ะ ก็เป็นคนบอกล่ะ
บอก ก็ครูบอกอันก่อน บอกอันก่อนว่าหาแจ้งอบต.อันนี้มันอันใหม่แล้ว
โอ้ ขอโทษค่ะคุณครูค่ะ
เอางี้เอาใหม่ ประเทศไทยมีกี่จังหวัด